ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ M-U-I channel นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นแปลงมันสำปะหลังที่ผมเพิ่งตัดพันธุ์นะครับแบ่งให้พี่ให้น้องไป ทดลองดินนะครับหรือว่าจะ ไปปลูกนะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับเพื่อปลูกในฤดูกาลถัดไปนะครับผมเพราะว่าจะเป็นพันธุ์ระยอง15ครับเกษตรศาสตร์80นะครับแล้วก็เกษตรศาสตร์เบอร์17นะครับผม ซึ่ง สายพันธุ์นะครับที่มีอยู่กับผมนะครับสามสายพันธุ์นี้นะครับผมตัดแบ่งไปเบิดแล้วนะครับในแปลงของผมนะครับ ผมก็ได้ปิดนะครับปิดรับจองนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่ครับที่ โทรมาสั่งจองนะครับสายพันธุ์จากผมนะครับแล้วก็ผมได้ขอที่อยู่ขอจำนวนนะครับ ไว้นะครับกะผมไล่ทยอยส่งเบิดแล้วนะครับผมกะของน่าจะถึง ในอีกวันสองวันนะครับนี่อีกมือสองมือนะครับถ้าบ่ได้รับจังใดก็สามารถโทรมาสอบถามผมอีกเทื่อนึงได้นะครับผมเดี๋ยวผมตามให้นะครับผม กับท่านที่สั่งจองผมไว้นะครับผม นี่นะครับเบิ่งร่องรอยนะครับการตัดนะครับแล้วก็ได้แตกยอดขึ้นมาใหม่เริ่มยอดขึ้นมาปีๆขึ้นมานะครับสำหรับเบอร์17นะครับโซนนั้นจะเป็นเกษตรศาสตร์80นะครับผม แต่ว่าที่ยังเห็นหลงเหลือในแปลงนะครับหลงเหลือในแปลง ก็จะเป็น มันสำปะหลังพันธุ์ เกษตรศาสตร์72นะครับอยู่ข้างหน้านะครับเกษตรศาสตร์72นะครับแต่ว่าโซนนั้นนะครับโซนพุ่นก็จะเป็นระยอง72นะครับที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับ พันธุ์ระยอง72นะครับผม ความสูงประมาณ2เมตรกับ3เมตรนะครับความสูงนะครับขอตาทีๆนะครับต้นสวยๆคือกันนะครับ สำหรับที่หลงเหลืออยู่แปลงนี้นะครับก็จะเป็นมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับเกษตรศาสตร์72ที่ผมออกมาปลูกเสริมนะครับเอามาปลูกซ่อมไว้กับมันเบอร์17นะครับแต่ว่า ความงามความสูงถือว่าใส่ได้นะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับพาพี่น้อง มาทำความรู้จักนะครับกับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่ง ลักษณะยอดนะครับ ลักษณะยอดของเพิ่นเลยนะครับก็จะออกเขียวอมม่วงนะครับ เขียวอมม่วงอันนี้อาจจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวนะครับหามุมให้ ย้อนแสงนะครับ เป็นสีเขียวอมม่วงนะครับก้านใบจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับผมก้านใบแล้วก็ต้นอ่อนนะครับจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับผม ช่วงแก่ก็จะ สีเงินนะครับนี่ครับ เขียวเงินนะครับนี่ครับ เขียวเงินแก่ๆเลยก็จะอมน้ำตาลจักหน่อยนะครับผม สำหรับลำต้นเพิ่นนะครับแต่ว่าต้นนี้ผมดึงใบออกนะครับลักษณะเด่นของเพิ่นเลยนะครับก็คือ ใบนะครับใบจะแห้ง ใบแก่จะแห้งติดลำต้นแบบนี้นะครับลักษณะนะครับ นี่ครับผมใบแก่จะแห้งติดลำต้นแบบนี้นะครับ สำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์72นะครับ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ที่ได้รับการผสมนะครับจากมันสำปะหลังพันธุ์ระยองหานะครับผสมกับมันสำปะหลังพันธุ์ OMR นะครับ 29-20-118 นะครับผม ก็ได้ออกมาเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับที่ ให้ ผลผลิตนะครับหัวสดนะครับค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็จะอยู่ประมาณเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.9% นะครับผมสำหรับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ อันนี้แปลงของผมนะครับเอามาเสริมนะครับอายุ5เดือนกว่าๆนะครับ5เดือนเกือบ6เดือนนะครับแต่ว่ามาเสริมที่หลังนะครับประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าหัวก็ถือว่ามาไว้พอสมควรนะครับใส่ได้พอสมควรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ 1.25 ลิตรนะครับ นี่นะครับ สังเกตฝ่ามือนะครับนี่ครับ5เดือนกว่าๆนะครับหัวขนาดนี้ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ความดก ความหลายถือว่าใส่ได้นะครับอันนี้เป็นมันซ่อมนะครับย้ำอีกรอบนะครับเป็นมันซ่อมนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับจะมักดิน เหนียวดำนะครับดินเหนียวดำนะครับเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นดินที่แถวแถวโซนภาคกลางตอนบนนะครับภาคกลางตอนบน เพราะว่าเพิ่นเป็นมันที่มักดินเหนียวดำนะครับก็จะตอบสนอง ได้ดีนะครับตอบสนองได้ดีกว่าดินทรายนะครับแต่ว่าผมปลูกในดินทรายหัวก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะ ต่ำลงมาน้อยหนึ่งนะครับผมถ้าเขาปลูกในดินทรายนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมออกมาเสริมไว้นะครับความใหญ่ความดกความหลายก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่ผมขุดไว้ประมาณ3เงานะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ3เงา นะครับแต่ว่าหัวถือว่าใส่ได้ทุกเงานะครับ3เงาแต่ว่ามาเสริมไว้ประมาณมัดหนึ่งนะครับมัดหนึ่ง มาเสริมไว้นะครับนี่ครับเงาที่2นะครับ หัวนะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับ นี่ครับลักษณะใบแก่นะครับใบแก่ใบ ที่เพิ่น แก่แล้วนะครับเพิ่นจะแห้งติดลำต้นแบบนี้นะครับ ก็จะบ่ท่านได้หลุดร่วงลงเลยนะครับนี่ครับแก่จนกว่าจะ ใบหลุดนะครับแล้วก็ โดนฝนหรือว่าโดนลมทางออกไปนะครับก็จะจังจะหลุดลงนะครับนี่ครับคือลักษณะเด่นของเพิ่นเลยนะครับ นี่ครับผมเกษตรศาสตร์72นะครับ เงาที่2นะครับเงาที่2ป๋องกาแฟนะครับผม ประมาณนี้นะครับป๋องกาแฟ5 เดือนกว่าๆนะครับเป็นมันเสริมนะครับย้ำอีกรอบนะครับเป็นมันเสริมที่ผมเอามาเสริมที่หลังนะครับ นี่ครับเงาที่2ก็ถือว่าหัวนะครับใจใดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกเงาหนึ่งนะครับเงาที่3นะครับ แต่ต้นนี้ก็มีคือกันนะครับนี่ ครับต้นค่อนข้างที่จะ สูงแทบทุกต้นนะครับสูงแทบทุกต้นนะครับ กระถ่วมหัวนะครับถ่วมหัว เงาที่3นะครับผมนี่ เศษศาสตร์72นะครับ นี่ครับใบแห้งที่ลำต้นนะครับเพราะว่าบางต้นผมก็ดึงออกนะครับ นี่ครับลักษณะเด่นของเพิ่นนะครับผม นี่ครับ ใบแห้งติดลำต้นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมความใหญ่5 เดือนกว่านะครับ5 เดือนกว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนมันเสริมที่เอามาปลูกที่หลังประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าหัว ค่อนข้างมาไวพอสมควรนะครับแล้วก็ใหญ่ไวพอสมควรนะครับ ก็เป็นมันสำปะหลังที่ กินน้ำหน่อยนะครับกินน้ำหน่อยกินปุ๋ยหน่อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะทนแล้งพอสมควรนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ เอาไปปลูกช่วงปลายฤดูฝนนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นมันที่กินน้ำหน่อยแล้วก็ทนแล้งนะครับผม ใหญ่ไวพอสมควรนะครับแต่ว่าข้อจำกัดนะครับ สำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์72นะครับข้อจำกัดของเพิ่นเลยก็คือถ้าเฮาไปปลูกแล้วนะครับเฮาอัดปุ๋ยที่มีธาตุเอ็นนะครับตัวหนาหลายๆนะครับอย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนะครับอัดแต่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็อัดน้ำหลายๆนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ เพิ่นนะครับขึ้นต้นได้นะครับคือความสมบูรณ์ของต้นก็จะหลายกว่าเพิ่นลงหัวนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นต้นนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นมันที่ ตอบสนองได้ดีกับ ธาตุตัวหนานะครับผมถ้าเฮาอัดไปหลายๆเพิ่นจะขึ้นต้นนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ปริมาณหัวนะครับน้อยลงนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ขึ้นต้นแล้วก็ให้ผลผลิตหัวสดหน่อยนะครับผมอันนี้คือข้อจำกัดของเพิ่นนะครับสำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์72นะครับผม นะครับ ว่าสำหรับแปลงของผมบ่ท่านได้มีแบ่งนะครับเพราะว่าผมมีบ่หลายนะครับผมขอขยายก่อนนะครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับผมได้มาจากเสียบาสนะครับ กับ Facebook นะครับ Facebook เป็นเฟซซื้อใหม่นะครับน่าจะเป็นไร่นายพลนะครับไร่นายพลมันสำปะหลังพันธุ์ไทยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube กับ เกษตรกรรมไทยนะครับเพื่ออาหารโลกนะครับช่อง YouTube เพิ่นนะครับก็ฝากไป ติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับ เกษตรกรนะครับที่สนใจมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ๆนะครับบ่ว่าจะเป็น เกษตรศาสตร์72เกษตรศาสตร์80นะครับแล้วก็ หลายๆสายพันธุ์นะครับที่เสี่ยบาทเพิ่นอาจจะมีนะครับที่ผมบ่ทันได้มีนะครับก็ลองไปเข้าไป ติดตามทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube เบิ่งนะครับเพื่อที่เพิ่นจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆมาอัปเดตนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ๆบางสายพันธุ์ผมก็ได้มาจากเสี่ยบาทนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อน Facebook เพิ่นไล่นนทองคำเจริญนะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็น ไร่นายพลนะครับมันสำปะหลังพันธุ์ไทยนะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น เกษตรกรรมไทยเพื่ออาหารโลกนะครับลองไปกดติดตามเบิ่งนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับผม เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับหรือว่าเกี่ยวกับ สายพันธุ์นะครับเกี่ยวกับสายพันธุ์ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือว่าสิโทรมาสอบถามนะครับ สอบถามโดยตรงนะครับเบอร์โทรนะครับ 0870817619 นะครับผมถ้าผมบ่ติดธุระอีหลีนะครับผมก็รับได้นะครับแล้วก็ บางทีผมจะโทรกลับนะครับผมจะโทรกลับนะครับแต่ว่า มันสำปะหลังเกษตรศาสตร์80นะครับเกษตรศาสตร์เบอร์17อยู่ที่ผมบ่มีแล้วนะครับเบิดแล้วนะครับ จะปิดนะครับ ปิดรับจองแล้วเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าคันอยากได้อีหลีก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำช่องทางให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ